ไม่ไม่ทำ ติดมือมาเอง
มันไม่ทำได้ยังไง มันเอาเอาเอา นี่มึงไม่ทำใช่ไหม
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องของเรานะครับก็ห่างหายไปหลายวันนะครับ วันนี้ก็ได้ ชมผลงานนะครับของเดชาภาพยนตร์อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทาง Facebook ของเจ้าของหน่วยเองนะครับ ซึ่งผมเองก็ขออนุญาตนะครับนำคลิปบางส่วนและก็ภาพประกอบนะครับ มาจะทำเป็นคลิป ไว้ที่ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับก็เป็นการอัปเดตหน่วยหนังกลางแปลงนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งหน่วยเดชาภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับที่อยู่ในอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งร้อยเอ็ดก็ในอดีตก็มีหนังหน่วยใหญ่อยู่หลายหน่วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยแหลมทองนะครับแล้วก็อีกหลายหน่วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับหนังกลางแปลงก็ได้รับความนิยมลดน้อยลงไปบ้างนะครับแต่ก็ยังมีหน่วยที่ยืนหยัดใช้มานานนะครับนั่นก็คือเดชาภาพยนตร์นี้นะครับ ซึ่งก็จะใช้ในระบบดิจิตอลนะครับที่สมบูรณ์แบบนะครับ รูปแบบ จอหนังก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็รถหน่วยหนังนะครับเหมือนในภาพที่ทางผมได้นำมา ลงแล้วก็มาทำเป็นคลิปนี้นะครับ ก็ตั้งจอกันแบบง่ายๆนะครับเป็นจอไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับแต่แสงสีเสียงนั้นก็ดีนะครับ ดูภาพตอนฉายก็คมชัดสมจริงนะครับสำหรับเดชาภาพยนตร์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงอยู่นะครับก็ช่วยกันสนับสนุนเดชาภาพยนตร์กันด้วยนะครับ ก็มีเบอร์โทรติดต่อนะครับก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ทางช่องเราก็จะทิ้งไว้ที่ ช่องคำอธิบายของคลิปนะครับอีกนะครับสำหรับใครที่อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงสักจอหนึ่งนะครับไปสมโภชในงานการต่างๆของท่านนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับก็แนะนำเลยนะครับเดชาภาพยนตร์นะครับมีหนังมันๆนะครับ หลากหลายเรื่องนะครับไทยจีนฝรั่งอินเดียอะไรก็ไปปรึกษาหารือกันได้นะครับสำหรับทีมงานเดชาภาพยนตร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบสั้นๆนะครับพอได้ใจความนะครับเป็นการอัปเดตหน่วยหนังเดชาภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งช่องเราก็เคยทำหน่วยนี้มาแล้วครับแล้วก็ลงไว้ที่ช่องของเรานะครับก็ลองค้นหาได้นะครับคลิปเก่าๆนะครับของเดชาภาพยนตร์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบก็กดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับตอนนี้ก็มีหน่วยหนังต่างๆนะครับมาลงไว้ที่ช่องนะครับประมาณสี่ร้อยหน่วยขึ้นไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ